สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับสนุกเกอร์อีซูซุคิงยนต์นะครับ วันนี้ก็ ผมพามาดูนะครับรถบรรทุกหกล้อนะครับ ขนาดกลางนะครับ เป็นรุ่น FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็จะเป็นช่วงความยาวนะครับ สี่เมตรยี่สิบเจ็ด นะครับ รถบรรทุก FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็จะมีด้วยกัน สาม ไซส์นะครับ ก็จะมีด้วยกันนะครับ ก็ช่วงสั้น ช่วงกลาง ช่วงยาว สั้น สี่เมตรยี่สิบเจ็ด กลาง ห้าเมตรหกสิบเก้า แล้วก็ช่วงความยาวสุดสูงสุดนะครับ หกเมตรห้าสิบเก้า นะครับผม ก็ตัวถังคันนี้นะครับ ก็จะเป็นดัมเกษตรนะครับ เป็นคอกเหล็ก นะครับ ตามรูปเลย ตามภาพเลยนะครับผม เป็น FRR ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Tech นะครับผม กระจังหน้าสีเทานะครับ ลูกค้าก็ต่อตัวถังนะครับ เป็นดัมเหล็กแล้วก็ใส่ ขากระจกชุบนะครับ แล้วก็ฝาครอบชุบนะครับผม คันนี้ก็ต่อตัวถังนะครับ ที่อู่มงคลชัยการช่างนะครับ อยู่บัวใหญ่นะครับผม ตัวถังคันนี้ก็เป็นดัมเหล็กนะครับ กระบอกดัมนะครับ แปด ตันนะครับ ความยาวนะครับ สี่เมตรสามสิบ สูงเมตรแปดสิบ รวมแป๊บผ้าใบนะครับผม แล้วก็กว้าง สองเมตรสามสิบ นะครับ คอกรั้วก็ เจ็ดเส้นนะครับผม แผงข้างเปิดได้นะครับผม เป็นลอนคู่นะครับผม มีกระดูกงูนะครับ แผงข้างเปิดได้นะครับ บางคนบางคนเหล็กนะครับ แล้วก็ ท่อไอเสียเป็นตัว S นะครับผม ไฟราวข้างไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผม ฝาท้ายเป็นฝาท้ายสองตอนนะครับ เปิดได้นะครับผม แล้วก็ คอกรั้วถอดได้นะครับ คอกรั้วถอดได้เป็นสองชุดนะครับ ชุดละชุดแรกสี่เส้น ชุดที่สอง สามเส้นนะครับผม ให้ดูภาพรวมครับ ก็ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวสั้นนะครับ ก็จะมีให้เลือกแค่เฟืองเดียวนะครับ เป็นเฟืองปกตินะครับ เหมาะกับ วิ่งเกษตรนะครับผม ทั้ง ในไร่นะครับ แล้วก็หลังถนนนะครับผม ส่วน FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็จะมีให้เลือกเฟืองเร็วกับเฟืองช้านะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จะอยู่ตรงกลางนะครับ ได้ทั้งหลังถนนแล้วก็ในไร่นะครับผม สวยๆครับผม ตัวนี้ ครับลูกค้านะครับ สนใจข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า นะครับ ผมมีช่องทางให้ติดต่อหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ ก็สนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์ Facebook สนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับ อ่า YouTube Facebook TikTok ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ สนุกเกอร์ อีซูซุคิงยนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ